เมื่อกี้กล้องไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวมันก็หมดหนาวแล้วเนี่ย ต้นเกาลักก็ไม่ค่อยมีลูกอ่ะ เหลือง ปีนี้ไม่ค่อยมีลูกเลย ต้นเกาลัก ก็มาเอายาที่อีก้า ไม่ใช่อีก้าตรงบ้าน ก็เลยว่าในเมือง อีก้าในเมือง เพราะว่า เดี๋ยวพินก็เข้าเรียนตอนบ่ายโมงไง ก็ไหนๆ มาแล้วก็เลยว่าแวะไปเอายาก่อนแล้วค่อยไปเรียน ก็ให้ดูต้นเกาลัก เหลืองละอามเลย มันปีนี้ไม่มีลูก ทุกปีมีลูก เพราะว่าจะมีคน เรียกอะไร ทุกปีก็มีลูก แล้วก็มีคนมาเก็บมันนะ ปีนี้ไม่มี เดี๋ยวไปดูร้าน พินจะไปร้านแขกก่อน จะไปหาอะไรกินสักหน่อย แล้วเดี๋ยวได้เข้าเรียนตอนบ่าย สวยดี สีสวย สีสัน สวย มาในเมืองก็อย่างเงี้ยแหละ ได้ถ่ายนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายผู้คน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไอ้นั้นเอา ใบไม้มันเริ่มเหลือง เริ่มนั่นแล้ว เริ่มร่วงแล้ว คนเขาเก็บใบไม้ เก็บใบไม้ไอ้นี่ไป เนี่ย เก็บใบไม้ไอ้นี่ไป อันเนี้ย อันเนี้ย เอาไปประดับ สวย เขาเก็บใบไม้ เมื่อกี้มีคนเขาเก็บอยู่ ก็เลยไม่กล้าถ่ายเขา ก็เลยต้องไอ้นั่น เพราะว่าเขาก้มเก็บไง เราไม่กล้าถ่ายเขา <coughs> เพราะว่ากลัวเขาจะไอ้นั่นเอา เขาจะว่าเอา ก็เนี่ยแหละ ให้ได้ดูใบไม้ร่วงกับใบไม้ผลิ หน้าร้อนก็ใบไม้ก็กำลังแตกผลิขึ้นมา หน้าหนาวก็ร่วง เหลืองอร่าม หมดความเขียวแล้ว เดี๋ยวก็เหลือแต่ต้น เดี๋ยวพินจะไปเข้าเรียนก่อน